แม่คำสั้นๆแต่พระคุณล้นฟ้า แม่ข่อยเป็นชาวนาเอาหลังสู่ฟ้า เอาหน้าสู่ดิน เทิงเมื่อยเทิงล้าเฮ็ดนาลำบาก เลี้ยงลูกจนใหญ่กว่าสิเป็นผู้เป็นคน จักแม่นน้ำตา จักแม่นเหงื่อมันไหลปานน้ำ แต่จนฮอดมื้อนี้แม่ก็บ่ทันได้หยุดเฮ็ดเวียก ลูกยอมือกราบเท้า บอกว่าฮักเจ้าเด้ออีแม่ แนวใดลูกเฮ็ดบ่ดีใส่ ขอแม่ให้อภัย ลูกก็เฮ็ดซุสิ่งซุอย่างเพื่อเจ้าคือกัน พยายามสร้างฝันอยู่ซุมื้อ บ่มีเจ้าข่อยบ่มีความหวัง บ่มีกำลังใจ ยามเมื่อยยามท้อหันไปพ้อเจ้าข่อยก็อุ่นใจ ถ้าหันไปบ่พ้อแล้วข่อยก็คิดฮอด เฮ็ดดีกับแม่ในมื้อที่เพิ่นยังมีชีวิต ดีกว่ามาเฮ็ดในมื้อที่สายเกินไป ขอให้ซุมื้อของเฮาเป็นวันแม่ ข่อยภูมิใจที่เกิดเป็นลูกอีแม่ ข่อยภูมิใจที่แม่ข่อยเป็นชาวนา สอนให้ข่อยเป็นลูกชาวนา อีแม่ข่อยเก่งที่สุดในโลก แนวกินอีแม่ข่อยแซ่บที่สุดในโลก